กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ริงกับผมก็จะมารีวิว skin อนิเมะใหม่ผมประจำซีซั่นนี้อ่าก็เรียกว่าตอนนี้ผมกล่องอนิเมะอัปเดตเข้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมารีวิว skin ใหม่กันผมว่าตัว skin เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอัปเดตเล็กน้อยผมกับหนึ่งในตัวละครยอดนิยมที่ไม่ควรพลาดกลับมาแล้วกับ skin Ghost Plasma ผมอ่าตอนนี้ก็มาลงกล่องทั่วไปเพื่อนๆได้เปิดแล้วผมใครที่พลาดไปก่อนหน้านี้ ก็สามารถตามเก็บกันได้ในตอนนี้นะก็ยังมีเวลาเหลือผมประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ใครอยากได้ก็จัดกันได้เลย ตามด้วยในช่วงนี้เนี่ยตัวเกมมันจะมีพวกอีเวนต์พิเศษผมเวลาเพื่อนๆใช้ ซี พี มันจะมีโอกาสที่จะปรากฏร้านค้าลับกับผมร้านค้าเออร์แบน อันนี้มันจะสุ่มให้เลยผมว่าเพื่อนๆจะโชคดีได้หรือเปล่าผมก็แต่ละคนการออกของร้านค้าลับเนี่ยจะไม่เหมือนกันอ่าแล้วก็ของรางวัลก็อาจจะแตกต่างกันไป ซึ่งอันนี้พี่ลิงออกมาเป็นโอแบนร้านค้าสุดคุ้มครับผมก็คือราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า ยู เอส สามสิบห้า บาท แต่จะได้ ซี พี เนี่ยสูงถึงอ่าหนึ่งร้อยหกสิบ ซี พี แล้วก็บัตรทองอีกสองใบคืออันเนี้ยโคตรคุ้มอ่าเนื่องด้วยอย่างที่ย้ำไว้ก่อนว่าร้านค้าลับเนี่ยมันเป็นร้านค้าที่ไม่ว่าโปรไหนจะมามันคุ้มอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของการออกเนี่ยก็ต้องย้ำก่อนว่ามันอยู่ที่ดวงว่ามันจะออกให้ตอนไหนนะก็ถ้าเกิดว่าใครที่โชคดีผมเจอร้านค้าลับเออร์แบนเข้าไปเนี่ยหรือร้านค้าตัวละครอื่นๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อไว้ผมราคามันจะถูกกว่าปกติมากๆเลยนะ โดยสำหรับอนิเมะในคราวนี้ผมก็จะมาในซีรีส์รูปแบบของ strongbox ก็จะเป็น skin ใหม่ครับผมของปืน Rytec เอ เอ็ม อาร์ รายอนิเมะใหม่ระดับ Epic อันนี้บอกเลยว่าใครที่เป็นสายสะสม skin อนิเมะสวยๆผม skin Epic Rytec นี้ก็บอกเลยไม่ควรพลาดเลยนะ ในส่วนของรางวัล Epic เสริมอื่นๆนะผมก็ถือว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจเลยผมอ่ะอย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนตัวกรอบรูปอนิเมะใหม่อ่ะที่เข้ากับธีมของสไตล์ของตัวปืนอ่ะพวกโปรไฟล์ calling card พวก emote ท่าใหม่ผมเป็นฉลามเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง emote ที่ได้มาก็คุ้มนะเพราะว่าท่าเนี่ยเล่นใหญ่เอาเรื่องเลยผม พวกของเสริมอ่าก็จะมีพวก skin ของตัว Jetpack ลายโดดล่มอ่าโดดล่อนในโหมด Battle Royale ดาบฮาชิเบะอ่านี่ก็ดูน่าสนใจผมเป็นลายอ่ามังกรแดง พวก skin รถอ่าแล้วก็พวกกระเป๋าอันใหม่ตามนี้เลยสำหรับของ Epic ในส่วนของ rate การออกเนี่ยหลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆหลายหลายคนนะผมก็บอกได้เลยว่าออกง่ายอยู่นะ ส่วนใหญ่ก็กดประมาณสัก ห้ารอบบ้าง สาม รอบบ้าง สิบ รอบบ้างอ่าก็จะออกได้ง่ายเพราะอย่างที่บอกว่า strongbox เนี่ย rate มันก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ของหลักเลยแต่ของรองนี่ก็คือได้ง่ายแน่นอน และก็เพื่อให้ดู rate แน่นอนผมพริงก็จะมาเปิดให้ดูกันเลยผมว่า rate มันจะเป็นประมาณไหนผมแบบคร่าวๆนะ งานเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครมีคูปองก็ผมแนะนำว่าใช้คูปองเปิดดีกว่า มันจะได้ประหยัดในเรื่องของ ซี พี ด้วยผมเพราะว่า strongbox อย่างที่รู้กันว่าใช้คูปองเปิดแทนได้นะ แต่เราจะมากดกันด้วยการใช้ ซี พี ผมตอนนี้มีเหลืออยู่อ่ากดครั้งแรกครับผมสิบครั้งแรก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สาม epic มาแล้วเนี่ยคือมันเอาจริงๆนะแค่เปิดสักสิบครั้งเนี่ยยังไงก็คุ้มอยู่แล้วผมยังไง epic มันก็ออกไปอยู่แล้วคือทุกๆสิบครั้งเนี่ยน่าจะได้อย่างต่ำเนี่ยสอง epic ขึ้นไปนะ อ่าครั้งที่สองของเราอีกห้าร้อยผมเป็นยี่สิบกล่อง ปุ๊บปืนออกเลยเปล่าปุ๊บ แต่แต่รอบนี้ได้ของใหม่เพิ่มมาเป็นฮาชิเบะนะอ่าก็โอเคอยู่ ครั้งที่สามครับผมสามสิบกล่องเฮ้ยหรือว่าเราจะดวงเกลือไม่มั้ง ไม่หรอกไม่หรอกโอ้โหของอื่นแทบจะครบแล้วสินะ อ่าครั้งที่สามครับผมครบแล้วนะอ่าเหลือแค่เอ่มรถหนึ่งคันกับดาบไอ้กับตัวปืน อ่าครั้งที่สี่ครับผม อันนี้คือเกลือนะส่วนใหญ่ปกติเนี่ยเขาจะกดประมาณสัก ยี่สิบครั้งก็ไม่น่าเกินนะสามสิบครั้งเต็มที่อ่ามาแล้วผมนี่ก็ถือว่า rate ออกก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบค่าเฉลี่ยโอเคผมกดน่าจะไม่เกินส่วนใหญ่อะแบบเกลือๆสุดก็น่าจะสี่สิบกล่องครับผม สองพัน ซี พี อันนี้คือแบบเกลือๆแล้วนะอ่ะสำหรับในส่วนของอ่ะ strongbox นะโดยสำหรับโมเดลของตัวปืนนะผมอ่าตัวปืนเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมเป็นซีรีส์อนิเมะครับผมลายเนี่ยก็จะเป็นลายพรางอนิเมะแบบ cool ๆสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย โดยภายใน gameplay ตัวปืนนะผมโทนหลักเนี่ยก็จะเป็นแบบสีชมพูแบบ แป้นๆแสบตาแสบตาแบบสวยๆเลย เวลาเช็คอินนะผมก็จะสังเกตว่าเห็นลายตัวปืนแบบชัดเจนนะนี่เป็นอนิเมะผู้หญิงสองคนนะผมยืนชิดกัน scope อ่าถือว่าเป็น scope แบบ common นะพื้นฐานนะผมของตัวไรเทคอยู่แล้วไม่ได้โดดเด่นเลยมากเป็นพิเศษนะผม การยิงก็เหมือนกับ skin ไรเทคทั่วไปเลยผม นี่ก็ถือว่าโอเคเลยถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ skin ในซีรีส์พวกอนิเมะอยู่แล้วอันนี้ก็ตอบโจทย์ในการเก็บสะสมนะ โดยในข้อเสียของ skin อนิเมะตัวนี้ผมก็จะมีบ้างเล็กน้อยก็คือลายที่มันอ่าคูบตัวปืนมาผมถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนของบางชิ้นเนี่ยอย่างเช่นอ่าตัว magazine นะผมมันจะเปลี่ยนลาย <laughs> หรือว่าถ้าเราไม่ใส่ magazine ที่เป็นตัวระเบิดหลังยิงโดนเนี่ยมันก็จะไม่มีลายผมอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนิดนึงนะของ skin ตัวนี้ผมก็หลักๆก็อย่างที่บอกไปว่า skin นี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกว่าสำหรับคนที่แบบเก็บสะสมเวลาไปเล่นจริงอ่ะลายอนิเมะบางส่วนมันก็จะแอบหายไปนิดนึง แล้วก็ตอนที่ใส่ camo อ่าลายของตัวปืนเนี่ยมันจะโดนบังบ้างเล็กน้อยผมนี่ประมาณนี้เลยอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นลายชิ้นส่วนบางส่วนที่มันเปลี่ยนถ่ายได้เนี่ยลายมันก็จะไม่โดนขึ้นในส่วนของตัว camo นะก็ต้องระวังด้วยอีกนิดนึงเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกลายพิเศษเนี่ยอย่างเช่นลายทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็คือจะบังตัวปืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว skin ซีรีส์อนิเมะประจำ Battle Pass ซีซั่นที่ สอง ก็จะได้ว่าเป็น skin จี๊ดเลยผมใช้ปุ๊บเนี่ย มีแต่คนมองแน่นอน <laughs> ชมพูแป่นซะขนาดนี้ ก็สายสะสมก็ผมก็ย้ำว่าก็ไม่ควรพลาดนะสำหรับ skin อนิเมะตัวนี้ผม ในเรื่องของการใช้งานอ่าโดยรวมครับผมอ่าไรเทคเนี่ยต้องบอกว่าไงเดี๋ยว เอ็ม พี เนี่ยก็อาจจะกลางๆนะเพราะว่ามันก็อาจจะมีตัวที่ดีกว่าอย่างเช่นไซไนใหม่กับตัว ดี แอล คิว เอ็ม สาม หรืออ่าโรคัสอะไรพวกนี้เนี่ยที่เป็นตัว meta หลักครับผมแต่ว่าไรเทคเนี่ยนิยมจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าหมด Battle Royale ผม อ่า damage มันแน่นๆยิงทีหนึ่งนี่คือแทบจะเกราะแตกไวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานหลักๆก็น่าจะเป็นโหมด วี อาร์ มากกว่า เอ็ม พี เนาะก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับ skin อนิเมะใหม่ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกลิงได้นะที่ใต้ description นั่นเองนะครับผม และเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ แล้วสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
Two one two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one like two out the door. Then you have magic.
Keep on them. We're winning this one. U A V online.
Tango down! Target down! Grenade! Target's in sight! Enemy! Contact with enemy!